ได้ map เวอร์ชันใหม่มาแล้ว แต่ว่าผมอยากได้ของเก่าๆผมกลับคืนมาทำไงอะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะสอนทุกคนเนี่ยย้ายของจาก map เก่าเรานะครับไปไว้ map ใหม่ map นี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะผมจะยกตัวอย่างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยคุณผู้ชมเล่นเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชัน7 ขึ้นเนี่ยมันจะมีปลั๊กอินที่มีชื่อว่า Multicore World นะครับหรือว่าหลายโลกนั่นแหละครับคุณผู้ชมตัวนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยเราก็ก๊อปไปไว้ในเซิร์ฟเวอร์เก่าเราได้เลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูให้ทำการ Copy ปลั๊กอินตัวนี้นะครับคุณผู้ชมเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์หน้า run.bat เนี่ยก็เข้าคำว่าปลั๊กอินนะครับคุณผู้ชมหาคำนี้ แล้วก็ไปวางได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็น map V5 นะครับ map เก่ามากอ่ะผมก็จะทำการรัน map V5 นะคุณผู้ชม ปิด map นี้ไปโอเคสมมติว่าผมมีของอยากจะย้ายใน map V5 มา map V7 นะครับผู้ชมทำตามได้เลยนะฮะเอ้ยดูก่อนสิ อ่ะเปิดเซิร์ฟใหม่นะครับ รอเซิร์ฟมันขึ้น สมมุติว่าเราอยากจะย้ายของจาก V5 ไง คุณผู้ชม พอเซิร์ฟขึ้นแล้วเนี่ยก็เข้าได้แล้วนะครับคุณผู้ชม เข้ามาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมที่จะทักทายกันบ้างนะ <laughs> พอเข้ามาแล้วคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามันเป็น map เก่านะครับ ใครที่ยังไม่ได้เพิ่ม OP ก็เพิ่ม OP ตัวเองได้นะครับ ก็พิมพ์ OP @p นะครับ เว้นวรรคก็ส่งไป เพื่อให้ตัวเองเนี่ยใช้คำสั่งได้เนาะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็น map เก่า สมมติว่าผมสร้างอะไรสักอย่างไว้นะครับ สมมตินะเดี๋ยวผมหาสร้างไว้ก่อน ผมอยากได้อะไรดี ผมอยากได้ คือเราก็ต้อง ผมอยากได้ KFC ตรงนี้นะคุณผู้ชม สมมติว่าเป็น KFC ตรงนี้แล้วกัน สมมติว่าเป็นสิ่งก่อสร้างเก่าที่ใหญ่มากอ่ะฮะ ผมอยากจะย้ายมันไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับ เวอร์ชันใหม่กว่า ผมก็จะทำการพิมพ์ทับ REA RELOAD นะครับผม reload แล้วก็พิมพ์ว่า confirm นะครับคุณผู้ชม CONFIRM นะครับ เพื่อให้ปลั๊กอินเนี่ยมันทำการ reload เข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะคุณผู้ชม แต่ถ้าใครใส่ปลั๊กอินก่อนจะเปิดเซิร์ฟมันก็ได้อยู่แล้วแหละหลังจากนั้นเนี่ยก็พิมพ์ว่าทับ MV นะครับ MV เนี่ยย่อมาจาก multiverse นะครับคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยก็พิมพ์ต่อเลยคำว่า create นะครับคุณผู้ชมเราจะทำการสร้างโลกใหม่ขึ้นมานะครับผม แล้วก็เว้นวรรคนะครับ ผมจะสร้างโลกที่ชื่อว่า AVO X นะครับคุณผู้ชม ทีเนี้ยอันนี้คือโลกของเรานะครับ AVOX นะครับ ตอนเนี้ยเรามี world ธรรมดาอยู่นะครับ มันชื่อว่า world 2 นะครับ เป็น world ธรรมดา ซึ่งผมก็จะเว้นวรรคอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า NORMAL แปลว่า normal normal เนี่ยก็แปลว่าโลกปกตินั่นแหละครับ หรือคุณผู้ชมจะเอาไปไว้ในโลก Nether ก็ได้ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นเนาะ โลกปกตินี่แหละครับ อ่ะ สร้างโลกใหม่ขึ้นมาปุ๊บ ทีนี้เนี่ยสร้างโลกใหม่ขึ้นมาเสร็จแล้ว คุณผู้ชมเราก็ลองไปดูนะครับ ทับ mv เว้นMV TP แล้วก็เว้นวรรคนะชื่อโลกใหม่นะครับ คือ AVOX นั่นเองนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับ Multiverse TP เราก็จะไปที่โลกใหม่แล้วคุณผู้ชม ปรับโหมดหน่อยละกัน นี่ครับเรามาที่โลกใหม่แล้วนะคุณผู้ชม ซึ่งจริงๆ ผมก็จะทำให้มันเป็นโลกเรียบดีกว่าฮะคุณผู้ชม โดยการใช้ปลั๊กอิน World Edit นั่นเอง ซึ่งมันมีอยู่ในเซิร์ฟทุกเวอร์ชันอยู่แล้วอ่ะ ผมก็อยากได้ทำเป็นโลกเรียบนะคุณผู้ชมนะอ่ะผมก็จะทำการคลิกสร้างจุด 2 จุดขึ้นมานะครับ ทับ UP เว้นวรรค0นะครับคุณผู้ชมปุ๊บอ่ะจุดนี้ 1 จุดนะครับผมจะทำการคลิกซ้ายเข้าไป1ทีนะครับเนี่ยคลิกซ้ายรัวๆเลยก็ได้แล้วก็ไปหาจุดจบของมันผมจะทำให้มันใหญ่นะครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมไปข้างล่างดีกว่าทำข้างล่างทำข้างล่างอ่ะทับ up 0ปุ๊บเราก็จะได้กระจกมาแล้วก็จะทุบไป1ทีเหยียบเข้าไปซ้ายนะครับแล้วก็ผมก็จะสร้างพื้นที่เรียบเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ทับ up 0อีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เป็นคลิกขวานะครับขวาแล้วก็ทับทับ set แล้วก็ใส่เลข3เลข0อะไรก็แล้วแต่ผมจะเอาเป็นเลข0มันคือบล็อกอากาศครับมันไม่มีบล็อกครับอ่ะผมก็จะเอาเป็นเลข1แล้วกันให้มันเป็น stone หรือว่าเอาเป็นเลข3เป็นดินดีจะสวยกว่าเนาะอ่ะเป็นดินนะครับเลข2เลข2อ่ะดินเขียวดีกว่าครับคุณผู้ชมอ่ะเราจะได้ดินเขียวมาแบบนี้เป็นพื้นที่สำหรับเก็บสิ่งก่อสร้างเราถ้าทำใหญ่เนี่ยคุณผู้ชมก็ขยายให้มันใหญ่ๆเลยนะคุณผู้ชมทีนี้เราก็จะ set world ก่อนนะทับ M V S E T set world spawn ตรงนี้นะครับผมปึ๊บเสร็จแล้วอันนี้คือการเซตพิกัดนะครับเนี่ยพิกัดก็จะตรงนี้ว่าเราเนี่ยเซตไว้ที่นี่แล้วทีนี้เราก็จะทำการทับ M V T P ไปที่คำว่า world นะครับ W O R L D world ปกตินะครับผมเนี่ย TP ไปเลยปุ๊บนี่เราก็จะกลับมา world ปกติของเรา world ปกติมันชื่อ world เนาะทีนี้ผมเนี่ยอยากได้ KFC ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมผมก็จะทำการ copy มาอ่ะผมก็อยากได้คำว่า KFC ตรงนี้แล้วก็ผมก็จะสร้างจุดเริ่มต้นนะครับขออนุญาตใช้บล็อกตัวนี้นะครับเพื่อทำให้คุณผู้ชมเห็นว่ามันเนี่ยจุดเริ่มต้นกับจุดจบควรหน้าตาประมาณไหนนะคุณผู้ชมโอเคอันเนี้ยคือการครอบคลุมบล็อกแต่คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้องใช้หรอกครับผมอ่ะคือจะทำให้ดูเฉยๆว่าหน้าตาของเรานะครับเวลาเราก๊อปมาเนี่ยมันจะได้ส่วนไหนมาบ้างนะครับคุณผู้ชมก็คือเราจะเอาตั้งแต่จุดเริ่มต้นตรงนี้อ่ะจุดเริ่มต้นผมเอาเป็นข้างบนแล้วกันคุณผู้ชมคลิกซ้ายหรือคลิกขวาก่อนก็ได้นะครับแต่คลิกที่2เนี่ยก็ต้องคลิกฝั่งตรงข้ามจากคลิกแรกที่เราคลิกเนาะผมก็จะคลิกซ้ายนะครับถ้าเราคลิกซ้ายตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะก๊อปตั้งแต่ตรงนี้ประมาณนี้มานะครับความสูงตรงนี้แล้วเราก็จะลงไปที่ความต่ำสุดนะเอาสูงสุดกับต่ำสุดมาแล้วก็ทำการคลิกขวาตรงนี้นะครับได้มาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือเราได้ทั้งหมดตรงนี้มาแล้วนะครับเนี่ยทุกอันที่อยู่ในเส้นขาวๆเนี่ยครับที่มันเป็นวงเล็บนะครับเนี่ยเป็นวงเล็บเนี่ยครับเราได้มาหมดแล้วนะคุณผู้ชมเนี่ยทั้งหมดนี้เลยไม่ว่าจะเป็นตรงนี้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 ขาวๆเส้นตรงนี้ได้มาหมดแล้วทีนี้เราก็จะไปยืนตรงบล็อกนี้เนาะจุดที่เราคลิกสักจุดหนึ่งนะครับแล้วก็ให้พิมพ์ว่าทับทับ cop copy นะครับคุณผู้ชม copy ไปเลยอ่ะพอ copy เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปที่โลกอีกอันของเรานะครับก็คือโลกเรียบนะครับคุณผู้ชมก็คือโลกที่เราตั้งชื่อใหม่นั่นแหละโลกที่เราสร้างขึ้นมานี่ครับคุณผู้ชมทีนี้เราก็ไปหาจุดวางนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมอาจจะไม่ได้มีสิ่งก่อสร้างอันเดียวก็ทำแบบนี้ไปเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ทับทับ PASTE นะครับแล้วก็กดวางได้เลยนะครับนี่ก็จะทำการ Copy มาแล้วนะครับคุณผู้ชมสิ่งที่อยู่ในเส้นขาวๆนี่นะครับแล้วเราก็สมมติว่า copy อย่างอื่นมาเพิ่มด้วยโอเคทีนี้เสร็จแล้วก็ทำการกดปิดเซิร์ฟได้เลยนะครับผมกดปิดเซิร์ฟได้เลย stop อ่ะฮะแล้วก็ไปเซิร์ฟเวอร์ชันใหม่นะครับอันนี้คือเวอร์ชันเก่าเราก็จะเอาเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับนี่คือเวอร์ชันใหม่นะครับผมก็จะทำการเปิดเซิร์ฟของเวอร์ชันใหม่เลยนะครับผู้ชมอ่ะทีนี้เนี่ยเซิร์ฟเวอร์ชันเก่ามันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันก็จะมี world แล้วลองกด refresh ดูครับนี่ครับมันก็จะมีชื่อ World อันใหม่ขึ้นมานะครับผมมันไม่ได้อยู่ใน World นะคุณผู้ชมมันจะอยู่ที่หน้า World ผู้ชม ทีนี้เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับผู้ชมเนี่ยมันก็มี Data อะไรเหมือนกับ World ปกติเราเลย ทีนี้เราก็ทำการกด Copy นะผู้ชม Copy แล้วก็ปิด V4 ทิ้งได้เลยหรือว่า V เก่าอะไรครับผมตอนแรกมันเป็น V5 เนาะผมไปเปิดใน V แทน แล้วก็กลับมาเซิร์ฟเวอร์เวอร์ชันล่าสุดที่เพิ่งได้มาแล้วแบบยังไม่ได้ทำอะไรอยากได้ของที่เก่าที่เราเข้ามา กดวางได้เลยนะครับ กด refresh ดูก่อนอ่ะนี่ก็คือ AVO World ใหม่ของเรา อันนี้คือ World เก่า World ปกตินะครับคุณผู้ชม ที่เราก็เข้าเซิร์ฟ Minecraft ไปเลยนะครับคุณผู้ชม พอเข้าเซิร์ฟ Minecraft มาแล้วเนี่ยก็อย่าลืมเพิ่ม OP ด้วยนะ เพิ่ม OP เสร็จแล้วก็พิมพ์ทับ MV แล้วก็เราจะทำการ input server เข้ามานะครับ เราไม่ต้องไปกดสร้างนะ ถ้ากดสร้างใหม่ก็ไม่ได้โลกเก่านะครับ เราจะทำการ input นะครับผมเนี่ย input MV ย่อมาจาก multi world input ก็เอาเข้านั่นแหละครับผม เอาเข้า เว้นวรรคชื่อโลกของเรานะครับชม ชื่อโลกก็คือ AVOX2 ที่ผมตั้งมาก็ เอ้ย AVOX เฉยๆนะครับ AVOX เฉยๆ เว้นวรรค NORMAL ด้วยนะครับ ต้องใส่คำว่า normal ด้วยเนาะ หรือคุณผู้ชมจะใส่คำว่า nether ก็ได้ครับ ซึ่งมันก็จะเอาเข้าไป nether ทำไม เรามันคือโลกธรรมดา ก็เอาโลกธรรมดา แล้วก็กด enter ได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็จะทำการเอา world เข้ามาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชม ก็คือตอนนี้อันนี้คือ world ใหม่นะครับ เนี่ยเป็นของใหม่เลย ซึ่งคุณผู้ชมอยากได้ KFC ตรงเนี้ยเอามาใส่นะครับ สมมุติว่าคุณผู้ชมสร้างบ้าน สร้างบ้านตรงนี้ไป คุณผู้ชมก็ทำการก๊อปไปไว้อีกโลกหนึ่ง สร้างโลกไปไว้อีกโลกหนึ่ง แล้วก็เอาโลกหนึ่งอ่ะมาลงในเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แล้วก็ Input เข้ามาแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม พอ Input เข้ามาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำการทับ MVTP เลยนะครับ แล้วก็เว้นวรรคนะครับ แล้วก็ AVOX นะครับ นั่นก็คือชื่อโลกใหม่นั่นเองคุณผู้ชม ไปเลยนะครับปึ๊บ นี่มาแล้วเป็นยังไงฮะเปลี่ยนโหมดกันเลย ทีนี้ผมก็จะทำการมา Copy นะครับ เอาขวานออกมาเหมือนเดิม ขวานนี่แหละ WorldEdit แล้วก็จะทำการ Copy นะครับ อันนี้ผมจะเอาขั้น Advanced กว่านั้นคือ Copy แบบละเอียดจัด แต่ใครเป็นมือใหม่แห่งการ Copy เนี่ย หรือว่าใช้ WorldEdit ก็ Copy ตรงจุดที่เรา mark ไว้ก็ได้ครับ อันนี้ทุกคนจะมองไม่เห็นจุด mark หรอกนะคุณผู้ชม เนี่ยปุ๊บมันจะไม่มีจุด mark บอกเนาะ ก็มันจะมีจุดเริ่มต้นเนาะ โอเค เราเอาจุด mark กับจุดสิ้นสุดที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน จุดนี้ แล้วผมก็จะคลิกซ้ายกับคลิกขวาเนาะ จุดแรกคลิกซ้าย จุด 2 คลิกขวา แล้วก็ไปที่จุดแรกตรงนี้ เพื่อความง่ายต่อการวางนะครับ แล้วก็ทับทับ COPY แล้วก็ enter ไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ world ของเรานะครับผมก็ทับ MVTPWORLD เลยนะครับคุณผู้ชมนี่มันก็จะวาร์ปกลับไปที่ world ของเราเปลี่ยนโหมดได้เลย ทีนี้ผมก็จะทำการเอาคำว่า KFC มาใส่ตรงนี้ละกันเนาะคุณผู้ชม ก็ใส่อะไรก็ระวัง scoreboard ด้วยนะคุณผู้ชมทับทับ PASTE เลยนะครับคุณผู้ชมปึ๊บนี่นะครับ KFC ก็จะเข้ามาแล้วแล้วสมมติว่าเฮ้ยพี่มันไม่สวยไม่ได้มุมที่ต้องการหรือว่ามันไปทับกับcommand หรือเปล่าวะพี่ผมไม่แน่ใจก็ทับทับ UNDO นะครับหรือว่า undo นั่นแหละแปลว่ายกเลิกย้อนกลับ สมมติว่าเราไปวางทับกับ command ไว้คุณผู้ชมแบบนี้นะคุณผู้ชมตัวอย่างให้ปุ๊บเฮ้ยผมวางทับ command เปล่าว่าแบบว่าผมทำ command พังหรือเปล่าวะผมไม่รู้ก็ undo ได้เลยนะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็สามารถย้ายของจาก map เก่าเรามาได้แล้วนะครับอาจจะวุ่นวายนิดนึงเนาะแล้วถามว่าทำไมพี่ไม่เอา map เวอร์ชั่นเก่ามาใส่กับเวอร์ชั่นใหม่เลยทำไมนั้นไม่ได้เหรอ มันไม่ได้นะครับ มัน error นะครับ map เหมือนกันเนาะ ข้อมูลเหมือนกัน ที่มันก็จะแบบ เอาข้อมูลเหมือนกันนี่หว่า แล้วจะเอามาซ้อนกันอีกทำไมวะ ทำไม่ได้ เพราะงั้นเราก็ต้องย้ายของจาก map เก่าเนี่ยไปไว้อย่างอีกโลกหนึ่งที่เราสร้างไว้ต่างโลกก่อน จากนั้นเนี่ยเราก็เข้าเซิร์ฟเวอร์ใหม่มา แล้วก็ย้ายของจากต่างโลกเนี่ยมาเซิร์ฟเวอร์ใหม่ แล้วก็ input มา งงดิ อ่ะ ตอนนี้ผมก็ได้ KFC สมใจอยากแล้วนะคุณผู้ชมนี่เป็นยังไงฮะ ได้ KFC สมใจอยากแล้วนั่นเอง ประมาณนี้ถ้าใครอยากทำกับสิ่งไหนก็จัดเลยนะครับผู้ชม ลองผิดลองถูกดูสักหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ประมาณนี้นะผู้ชม แล้วถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้เซิร์ฟเวอร์ใหม่เรามีคำสั่งใหม่ด้วยว่ะคุณผู้ชม มาอวดหน่อยดิ พิมพ์ทับกลับ ซึ่งคำสั่งเราก็จะดูที่คำว่าคำสั่ง ดูดิ มีคำสั่งขึ้นมาเพิ่มอีกด้วยนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นแพนด้า หมูติดไฟ มากะ ซอมบี้แครอท ซอมบี้เลือดเป็นล้าน คุณจะตั้งซอมบี้เลือดเท่าไหร่ก็ได้เดี๋ยวคุณผู้ชม ทับซอมบี้ แต่ถ้าเราไม่ใส่เลือดล่ะ <laughs> ก็ตามนั้นแหละครับคุณผู้ชม น้องก็จะมีเลือดแค่1นะครับ ซึ่งผมก็จะใส่เลือดให้มัน1ล้านครับผม และเดี๋ยวผมก็จะเอาดาบเทพนะครับมาสู้กับซอมบี้ อ้าวซอมบี้ไปไหนแล้ว ซอมบี้คุง อ๋อ นี่ไงมันเป็นตัวเล็กเหรอ ซอมบี้เลือดล้านเป็นตัวเล็กนะครับผู้ชม นี่แน่ เฮ้ย ไปนู่นแล้วคุณผู้ชม น้องวิ่งหนีแล้วเลือดเป็นล้านนะเมื่อกี้ ตั้งมาแบบไม่รู้จะตียังไงตายนะคุณผู้ชมเนี่ย ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถตั้งให้มันเลือดแค่10ได้ครับ ตีโป๊ะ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  อันนี้มันใส่ชุดเกราะด้วยไง มันก็เลยแบบโหดมากเลยคุณผู้ชม ซึ่งซอมบี้ตัวนี้เนี่ยตีเราทีกระเด็นไกลมาก ซึ่งน้องตีเรากระเด็นไกลมากๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมคุณผู้ชม ประมาณนี้อาจจะกระเด็นไปนู่นสุด map เลยก็ได้นะคุณผู้ชม หรือคุณผู้ชมจะตั้งเลือดไว้แค่1ก็พอนะครับ ตีทีเดียวตายเลย ก็เอามาเป็นบอสเล่นสำหรับคนที่เล่น Survivor นะ แล้วก็มีคำสั่งทับซอมบี้แครอทโอ้ไหนดูหน่อยดิ นี่คือซอมบี้แครอทนะครับ อ๋อ มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับ ถามว่าความสามารถของมันเนี่ยคืออะไร คุณผู้ชมก็อาจจะต้องมาลองผิดลองถูกเองดูแล้วครับว่ามันคืออะไร แต่ผมบอกเลยว่าซอมบี้แครอทเนี่ยก็เก่งเหมือนมังกรเลย แต่ว่ามันไม่เพิ่มแต้มแพ้ให้เรานะครับ และมันไม่ทำลายดินนะครับ มังกรเนี่ยมันจะทำให้เราแพ้ทำลายดิน แต่ถ้าซอมบี้แครอทมาก็จะแบบนี้เลย ตุ่ม นี่นะฮะ ซอมบี้แครอทก็คือซอมบี้ที่มันหิวโหยแครอทมันเป็นหมูไงคุณผู้ชม มันอยากกินแครอทนะครับเนี่ย มันเดินกินแครอทไปทั้งแถวเลย แต่ดินไม่พังนะคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นม้าโครงกระดูก <laughs> กดเสกมาปุ๊บ นี่ อุ้ย มันเดินทำให้ดินเราพังนะคุณผู้ชมนะ นอกจากจะกินแครอทกินอะไรเราแล้วทำให้ดินเราพังด้วยคุณผู้ชม เราก็ต้องไปเอา snowball ออกมาเลยคุณผู้ชมฮะเนี่ยเอา snowball ออกมาแล้วก็ปานะครับปาให้มันกลับไปเป็นดินคืนเนาะเนี่ยคุณผู้ชม snowball เราเก่งขึ้นเนาะอันนี้คืออัปเดต map เราครับ ต่อมามีอะไรอีก มีหมูติดไฟ โอ้โห เอวพี่ติดไฟ ไม่ใช่หมูติดไฟ โอ้โห หมูติดไฟนี่โหดมากเลยนะครับ ลบทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชม หมูติดไฟจะโหดมาก แล้วก็มีไฟด้วยนะคุณผู้ชม ไม่ทำให้เวอร์กว่านี้เอาไปเลย ไม่อะ <laughs> เวรกรรมคุณผู้ชม โอเค ประมาณนี้ อันนี้ก็คือหมูติดไฟนะครับ เออถ้าเล่นมาไม้ไม้นี้พี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ แล้วถ้าเราปา snowball ไปเนี่ยมันก็จะกลับเป็นดินธรรมดาเนาะ เออ นี่ครับ อ่ะ แล้วก็ปาใส่ไฟก็ไฟก็จะดับนะ โอ้โห เป็นไงคุณผู้ชมแจ๋วปะนี่อ่ะ ประมาณนี้ ต่อมามีอะไรอีก แพนด้าครับโอ้แพนด้านี่ก็โหดเหมือนกันครับ แพนด้าไม่ได้เป็นตัวดีมาช่วยนะ แพนด้าก็มาสร้างไม้ไผ่ให้เรา <laughs> เออแพนด้ามาสร้างไม้ไผ่ให้เรานะครับน้อง อ่ะวิธีแก้ไม้ไผ่ก็คือเอา snowball ปาอีกเช่นเคยฮะ ในโหมด Survivor ก็ทำได้นะครับคุณผู้ชมปาได้เหมือนกัน หมดแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมก็มีอัปเดตวัวแดงจากอัปเดตเก่าเนาะคุณผู้ชมเนาะวัวแดงก็จะกินหญ้ากินทุกอย่างแล้วก็กินพื้นทำให้พื้นเป็นอันนี้แก้นะถังและใช้ได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม map ใหม่เวอร์ชัน7 อัปเดตมาประมาณนี้ ส่วนวิธีลงเนี่ยถ้าใครดูไม่เข้าใจเนี่ยก็กราบขออภัยด้วยครับผมทำได้แค่นี้จริงๆ สอนได้แค่นี้จริงๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายเย่